สวัสดีค่ะ วันนี้การ์ตูนก็ได้ทำการแก้จมูกกับคุณหมอกันครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ถูกใจมากเพราะว่าทุกคนมีแต่คนทักว่าไปทำอะไรมาสวยขึ้น รู้สึกสวยแบบปลอดภัยอะค่ะ ชอบมากเลย ตรงสันเนี่ยจะค่อนข้างบางมาก แล้วก็ปลายจมูกสั้น
มันเห็นขอบสันซิลิโคนตรงนี้ชัดมาก
ทำให้ดูหน้าดุมากเลยค่ะ บวมช้ำน้อยมาก คือตูนเป็นคนที่ผิวขาวมาก จะเห็นตรงนี้จะมีเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นบนใบหน้า แต่ว่าคุณหมอมือเบามากค่ะ ทำให้หน้าไม่ช้ำเลย 2-3 วันนี้ตูนออกไปทำงานปกติแล้วค่ะ ก็ตอนแรกนะคะตูนกังวลมาก เหมือนเป็นการแก้จมูกมันดูเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าปรากฏว่าคุณหมอกันทำให้คลายกังวลไปได้ดีมาก แล้วไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ คุณหมอได้ใช้เทคนิครองปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบตรงนี้ทำให้ปลายหวานมาก แล้วก็ตรงสันจมูกจะมีความธรรมชาติมากค่ะ ชอบมากเลย
ค่ะวันนี้วันที่ 3 แล้วนะคะ ก็มีความเหลืองขึ้นเล็กน้อยกว่าเมื่อวานนิดนึง ความเหลืองมากขึ้นเนี่ยเหมือนเป็นสัญญาณที่ดี ร่างกายเริ่มจะ recover หายแล้วมั้ง <laughs> วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ ไม่บวมไม่เจ็บไม่อะไร ตอนแรกกลัวมากค่ะ แต่ว่ารู้สึกไม่เจ็บอะไรขนาดนั้นเลย วันที่ 2 ที่ 3 ตูนก็ออกไปใช้ชีวิตปกติแล้ว ตอนนี้ล้างหน้าแต่งหน้าได้ปกติแล้วนะคะ เพราะว่าถอดเฝือกแล้ว ก็คือไม่บวมแล้ว หายแล้ว ไม่น่าเชื่อวันนี้แค่วันที่ 7 นะคะ ไม่ใช่แบบว่าผ่านไป 1 เดือน 30 วันหรืออะไรเลย ตอนนี้รอยเหลืองๆที่เคยมีตรงนี้ก็หายไปแล้ว ตรงจมูกก็เริ่มเห็นชัดมากขึ้น วันนี้ก็เข้าวันที่ 30 แล้วนะคะ ผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก และตอนนี้นะจมูกได้เข้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าจะเข้าที่เต็มที่ที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็น 6 เดือน แต่ตอนนี้เราก็จะเห็นทรงจมูกที่ชัดเจนแล้ว มีแต่คนรอบข้างทักมาว่าสวยขึ้น ซึ่งแต่ก่อนที่ตูนทำมาเนี่ยปลายจมูกจะหดรั้งแล้วก็สั้นมาก แต่ตอนนี้นะดูเห็นไหมคะ ปลายจะหวานมาก แล้วก็ตรงดั้งก็จะดูธรรมชาติมากขึ้น เพราะว่าตูนขอหมอกันว่าตรงดั้งไม่ต้องเอาสูงมาก แต่ขอตรงปลายโด่งๆ ซึ่งก็ได้ตามนั้นเลยนะคะ
ความกังวลที่ตูนเคยมีกลัวจมูกทะลุ กลัวปลายจะบางอะไรเงี้ยหายไปหมดเลย รู้สึกสวยแบบปลอดภัยอะค่ะ ชอบมาก